เทวดาให้ข่อยเลือกระหว่าง ปวดหลังกับไมเกรน ข่อยบ่เลือก เพิ่นก็เลยประทับใจในความบ่โลภของข่อย ก็เลยประทานให้ทั้งสองอย่าง
พี่เข้าตากู
ไม่ยัง
ปักพี่เข้าตากูเบิ่งสภาพเนี่ย
มันเป็นยังไงได้เบิ่งกันนะ
พี่ มึงเห็นบ่แดง
คือห้องยังห้อง
มึงเห็นบ่แดง
บ่เห็นมันสีดำด้วยนั่น
ใกล้ มึงใกล้
โอ้ยโอ้ยอันใด ไม่บอกพี่เข้าตาบอก
นี่เออ
ว่าแสบ
เสียบ
เอาแสบคือลืมตาได้
มันได้อยู่มันเสียบ
มันเป็นยังไง
ปักพริกสด
มันเป็นความรู้สึกยังไง
ๆมันเสียบ ห่วย
มันปวดนะบอ
เออ
เออขนาดว่าต้องกินไปนั่งทาในห้องไป
เราสวยก็แล้ว ตลกก็แล้ว น่ารักก็แล้ว ขี้เล่นก็แล้ว ทุกอย่างก็แล้ว ไม่มี
เป็นไงเป็นไปได้ไงพี่
มันเป็นไปได้ยังไงครับพี่
พอคิ้วสวยเสร็จแล้วครับเพื่อนๆค่ะเออพี่สาววรภาเห็นก็อยากได้ดิบัดทีนี้ใครจะเป็นคนออกทุนให้น้อเพิ่นว่าวรภาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดให้สวยๆเลยจ้าพี่สาวจ๋าบ่ต้องห่วงงานนี่เธอไปเลยเดี๋ยวลงชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยทำประวัติไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะน้องๆก็ต้อนรับอีกแล้วบ้านคิ้วสวยเห็นบ่นี่หน้าบ้านเขาเจ้าจัดสวนหย่อมมันสวยงามมึงดูเบิ่งต้นเบิ่งต้นอันนี้ดูซุมเจ้างามงามเนาะดอกไม้ดอกไหลเบิ่งแหน่ป่าโตบักใหญ่เพิ่นเลี้ยงปลาไว้หน้าบ้านเพิ่นสวยงามข่อยก็นั่งชมบรรยากาศชิลๆอยู่ข้างนอกก่อนเด้ข่อยก็เลยย่างเข้าไปข้างในเบิ่งถ้วยรางวัลเพิ่นดูนี่โอ้ยเพิ่นได้ระดับใดเจ้าว่าพุ่นน่ะเพิ่นไปแข่งสักคิ้วมาบ่แม่นธรรมดาเด้เฒ่าแก่เพิ่นน่ะโอ้ สวยทุกจุดทุกมุมเจ้าเห็นบ่นี่ข้างใน สะอาดสะอ้านร้านเขาสุดยอดมากเนี่ยค่อยมานะค่อยทำเสร็จสรรพแล้วค่อยกับพาเอื้อยก็มาเบิ่งเพิ่นสิได้คิวใหม่ซุมหมู่เจ้า <laughs> จัดไปเลยค่ะนามสกุลนี้สวยหมดไม่ต้องรั้งรอเนี่ยเอองัวงามคูเด้ข่อยสมัยตะกี้เอื้อยข่อยก็งามบ่อ้วนอืดหืดอันหาดคือตอนนี้บ่ค่อยอ้วนแล้วเนาะมันเฒ่าแล้ว <laughs> เอื้อยข่อยก็ตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเอ้ยเพิ่นก็เลยบอกว่าอันกูเฮ็ดออกมามันสิงามบ่ฮือเพิ่นว่าเพิ่นก็คิดยากอยู่เด้เขาบอกว่าบ่ต้องห่วงน้องเขารู้ว่าจะต้องเฮ็ดแบบใดทรงใดน้องเขาจัดการให้เรียบร้อยมึงบ่ต้องไปคิดยากนำเขาดอกพู้นน่ะเออเพิ่นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เอ๊ะมันคือบ่ฮือว่าซั้น <laughs> ที่แท้เบิ่งบ่ออกดอกเพื่อนๆค่ะวรภาบอกว่าอย่าไปกดดันน้องเขาให้น้องเขาเฮ็ดไปเลยเขาสิรู้ว่าหน้าของเธอเบ้าหน้าของเธอน่ะเธอจะเอาทรงไหนแบบไหนเขาจะจัดแจงแถลงการให้เธอเธอบ่ต้องไปคิดมากการทำคิ้วเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเด้เพื่อนๆค่ะสมัยก่อนเฮานี่ป๊าดข่อยว่ามันปิงเด้เออติดหน้าเอ็ดเป็ดอยู่อั่นสักคิ้วสมัยตะกี้จะว่าบ่เทคโนโลยีสมัยนี้ไม่ต้องห่วงค่ะเพื่อนๆค่ะเออเขาเจ้าแข่งขันกันยิ่งเฮารู้จักร้านที่ดังๆนะโอ้โฮบ่มีการว่าเสียชื่อค่ะเห็นบ่วรภาสักมาเรียบร้อยแล้วก็จัดการให้พี่สาวมาสักอีกรอบเพราะราคาไม่แพงค่ะ <laughs> ไม่แพงเลยสำหรับวัลภานั่นน่ะ เอ้ยทำคลิปริ้วแค่เนี่ยเงินเขารัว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 ไปสิบ่จัดล่ะ ความงามก็ต้องมาตัวซุมผู้เจ้าเห็นบ่นี่อุ้ยร้านเขาเสร็จสับแล้วไปกันเลย